สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับวันนี้วิชาภาษาไทยป.1 นะครับ วันนี้คุณครูจะพาอ่านวรรณคดีลำนำบทที่ 3 เรื่องของเธอของฉัน พร้อมแล้วเราไปอ่านพร้อมๆกันเลยครับ บทที่ 3 ของเธอของฉัน นักเรียนอ่านตามคุณครูก่อนนะครับ ฉันเป็นเพื่อนเธอ เธอเป็นเพื่อนฉัน เราเป็นเพื่อนกัน คือฉันกับเธอ เธอมีของเล่น ฉันมีของใช้ เราแบ่งกันได้ ของฉันของเธอ เก่งมากครับคราวนี้มาอ่านพร้อมๆกัน ไปทีละวรรคนะครับจำได้ไหม 1 2 3 ฉันเป็นเพื่อนเธอ เธอเป็นเพื่อนฉัน เราเป็นเพื่อนกัน คือฉันกับเธอ เธอมีของเล่น ฉันมีของใช้ เราแบ่งกันได้ ของฉันของเธอ คราวนี้มาอ่านเร็วๆพร้อมๆกันกันนี่ เมื่อกี้มันยังช้าอยู่เอาเร็วกว่านี้ 1 2 3 ฉันเป็นเพื่อนเธอ เธอเป็นเพื่อนฉัน เราเป็นเพื่อนกัน คือฉันกับเธอ เธอมีของเล่น ฉันมีของใช้ เราแบ่งกันได้ ของฉันของเธอ เก่งมากครับต่อไป มาดูคำบทอาขยานบทเลือกนะครับบทอาขยานบทเลือกนะครับ เรื่องอ่านตามคุณครูก่อนนะเดี๋ยวคุณครูจะพาลองนะครับ นี่ของของเธอ นี่ของของเธอ มาอ่านตามคุณครูนะครับ นี่ของของเธอ นั่นของของฉัน มันสับเปลี่ยนกัน ฉันคืนให้เธอ มาทางนี้นะครับทางขวานะ นี่ของของเธอ ที่ทำตกไว้ ฉันนี้เก็บได้ นำมาให้เธอ โอเคคราวนี้เรามาอ่าน อีกรอบหนึ่งนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจำไม่ได้เอาเรื่องก่อนเอาชื่อเรื่องก่อน นี่ของของเธอ อ่านตามคุณครู นี่ของของเธอ นี่ของของเธอ นั่นของของฉัน มันสับเปลี่ยนกัน ฉันคืนให้เธอ นี่ของของเธอ ที่ทำตกไว้ ฉันนี้เก็บได้ นำมาให้เธอ อันนี้เป็นบทอาขยานนะครับ คราวนี้ มาเร็วๆคราวนี้เร็วๆพร้อมกัน1 2 3นี่ของของเธอ นั่นของของฉัน มันสับเปลี่ยนกัน ฉันคืนให้เธอ นี่ของของเธอ ที่ทำตกไว้ ฉันนี้เก็บได้ นำมาให้เธอ เก่งมากเลยครับ ต่อไป อ่านตามคุณครูนะครับ ฉันเป็นเพื่อนเธอ เธอเป็นเพื่อนฉัน เรามาแบ่งปัน ของฉันของเธอ แบ่งปันรูปภาพ นะครับ โอเคนะครับสำหรับวรรณคดีลำนำบทที่3เรื่อง ของเธอของฉันก็จบแต่เพียงเท่านี้นักเรียนอย่าลืมไปฝึกอ่าน ฝึกเขียนให้เยอะๆนะครับแล้วนักเรียนจะเป็นคนเก่งนะวันนี้เอาไว้เท่านี้สวัสดีครับ